โอ้โห เดือดได้ที่แล้ว
เอาละครับนะครับซื้อไก่มาตัวหนึ่งนะครับร้อยห้าสิบบาทไก่เมืองเฮานะครับเดี๋ยวอย่างเงี้ยเมนูอย่างเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับเนาะ ว่าเอาอย่างดีฮะ นะครับเครื่องนะครับเนาะน่าจะต้มส้มนี่ ต้มตรงโข่งนะครับ จะมีเครื่องข่าตะไคร้นะครับ เนาะ อ่า หอมนะครับพริกแควนเกลือนะครับ ตามรูปเลยเด้อนะครับ อ่าเกิดน้ำมันน้อยนะครับมันบ่ท่วมไก่ก็เราก็สามารถเติมน้ำได้นะครับ ก็คือเติมน้ำให้ท่วมไก่นะครับเนาะเพื่อการต้มแล้วมันจะจะได้ข้วยนะ อันนี้ผมกกมาเรียบร้อยนะครับเนาะกกไก่อ่าแบ่งเกิงนะครับ อ่ะปิดฝาพอสักกำก่อนเดี๋ยวรอสักกำนะครับรอมันเดือดนะครับเดี๋ยวดูกันกำเนาะ
โอ้โห เดือดได้ที่แล้ว
อ้อเปิดหม้อมาหอมขนาดครับเนาะ หอมเข้าหูดังสดๆเลยเนาะครับ ก็อันนี้ผมน่าจะยำนะครับเนาะ ถ้ามันยำก็ที่เหลือก็เอาจิ้มน้ำพริกนะครับ จิ้มน้ำพริกสามรสเนาะ
แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะ
สุกแล้วนะครับก็เอาไก่ที่เหลือมาฉีก
จากต้มสุกแล้วครับเนาะ
ฉีกเป็นชิ้นนะครับ เพื่อจะทำการยำเนาะ ก็ผมจะเอาส่วนหน้าอกนะครับอกกับปีกนะครับเอามายำนะครับส่วนขาจะเอาจิ้มน้ำพริกเนาะ
ฉีก
ก็ฉีกเป็นชิ้นนะครับฉีกเป็นชิ้นแบบเนี้ยนะครับขนาดเล็กใหญ่แล้วแต่คนชอบนะครับเนาะ
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
หลังจากนั้นนะครับตั้งน้ำมันพืชร้อนๆนะครับเอาพริกลาบเข้าใส่นะครับมีพริกลาบก่อน รวมถึงไก่ที่ฉีกไว้ตะกี้นะครับก็เอามามีพร้อมๆกันเลยนะครับคั่วพร้อมกันสักสองนาทีนะครับ <laughs> นะครับเนาะ ก็ทำการมีไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับ มีจนมันเข้ากันนะครับ
แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะ
พอได้สักพักเนาะ ทำสักกำนะครับเขาก็เอาน้ำเขาเติมน้ำนี่ก็คือน้ำที่ต้มนะครับ ที่เขาต้มไก่ข้างแต่แรกเมื่อกี้นะครับเนาะที่เขาใส่เครื่องข่านะครับหอมพริก ตะไคร้นะครับเนาะเอาน้ำตัวนั้นนะครับมาเทใส่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับเนาะ สังเกตนะครับเนาะมันจะมีที่ว่าน้ำมันมันแตกนะครับเนาะมันจะมีคราบน้ำมันหน่อยเนาะ ก็เนี่ยรสชาติที่ดีเลยนะครับ ก็ขาดอันนี้ก็ขาดบ่ได้นะครับผักไผ่หอมด่วนนะครับเนาะ อ่าหั่นหั่นหั่นแล้วก็โรยใส่ไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ปิดแก๊สนะครับ เพิ่มความหอมนะครับเนาะ เผ็ดบ่พอเติมพริกได้นะครับ
กินเผ็ดไหมครับ กูกินหวานแล้วกูจะบอก นั่นแหละ
เสร็จแล้วนะครับก็เตรียมเสิร์ฟตักใส่ถ้วยไว้เลยครับเตรียมรับประทานได้เลยนะครับเนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับยำไก่นะครับเนาะ โอ้น่าทานก่อน
ก็อันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะยำไก่เมืองของผมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมให้จบคลิปนะครับเนาะ
สดน้ำร้อนๆ
ก็ฝากให้ทุกคนนะครับกดถูกใจแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปในวันข้างหน้านะครับ ก็จะได้ผมขอกินก่อนนะครับขอบคุณครับ